วันนี้เราจะมาเล่น การเดินทางหาไบโอมเห็นอีกรอบนะครับ ผมถึงไหนแล้วอ้าวกลางคืนแล้วเหรอ ตอนนี้เราถึงอยู่ทะเลแล้วนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะขี่รถไม่ใช่ขี่เรือไปหรือ ไม่ขี่เรือไปดี เดี๋ยวผมลองไปหาดนี้หน่อยนะคะ เฮ้ย ไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวผมเจอทะเลแล้วเดี๋ยวผมจะ เดินไปตามริม ชายหาดนะครับ เพราะว่าผมจะมาอันนี้อีกนะครับเมื่อกี้เจ็บคอเลยตะโกนดังเกิน เรา โอ้รอดตาย นี่ก็คือการ เดินทางหาไบโอมหิน เดี๋ยวผมจะเล่นต่อผมโหลดอังอาวีใหม่พื้นที่ผมอันนี้เลยผมต้องโหลดใหม่มา อันนี้แล้วผมก็ อ๋อ
นี่นะคะมาม่าก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ้าวพังแล้วเหรอ
นี่เราใช้โอโล่แงะครีมออก นี่ตำค่ะเอาให้แหลก
ผมขอขึ้นไปบนนี้หน่อย ผมจะเดินริม
มาม่าเส้นดำอันนี้ขาดไม่ได้เลย ลงเลย
สวยเลย เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวผมจะไปต่อนะครับ
ใส่เลยค่ะ
เกือบตายเมื่อกี้ผมเกือบตายนะ เมื่อกี้ตกใจจริง เมื่อกี้ผมตกใจเองครับ ไม่อยากจะโม้มาก ผมไม่ได้พูด ตรงนั้นน่าจะเป็นเอ้ยอะไรวะน่าจะเป็นอันซากปรักกับ พังบงดิง เดี๋ยวผมจะอุ๊ยเกาะลอยฟ้า เดี๋ยวก็เอ้าเมื่อกี้อยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมน่าจะออกจากเทือกเขาหิมาลัย ผมว่าจะกลับเขาเทือกเขาหิมาลัย เดี๋ยวผมไปกันต่อเลยนะครับ โอ้เหนื่อย ผมขี้เกียจปวดมือมากเลย เดี๋ยวผมจะไปต่อนะครับวันนี้ เจอซากปรักหักเฮ้ยทะเลทรายไม่ใช่ทะเลทรายไอ้สัส ก็อันนี้มันจะมีอะไรเปล่าวะ ตกปลาลักกี้ ตอนนี้เอาถังมาหน่อยโอ้ถังทำไมเยอะจังเลยวะ นะครับ ผมไปกันต่อเลยนะครับ ไปทะเลทรายดีกว่า อันนี้ก็คือทางที่เรามา เห็นผมภูเขาอะไรแบบนี้ผมไม่ได้จับจาก ข้างหน้าน่าจะเป็นทะเลทรายนะครับ จะตาย เฮ้ย ชู แบบนี้ค่อยวาง ไปทางนี้เห็นภูเขา ผมจะตามหาไบโอมอีกถ้าไม่เจอผมไม่เลิกเล่นครับผมจะทำซีรีส์นี้ต่อไปเรื่อยๆคลิปนี้น่าจะประมาณ8 นาทีได้อยู่นะครับผมแค่เดินแต่คลิปผมผู้ชมไม่มีแทบไม่มีเลยครับ ผมก็แค่เดินไปเลยเอ้ยอะไรวะ โอ้น่าสนใจจริง ว้ายกูไม่ขึ้นไปยาก ผมเคยได้รับบทเรียนจากตรงนี้อยู่นะครับ ว่ามันอุ้ยลูกเต่า เฮ้ ไอเลขา มันเร็ว อุ้ยเลขา ลูกเต่าผมเพิ่งเคยเห็น ไอ้เหี้ยเต่า เอ้ยตายได้ปะวะ ไม่ปะวะ เดี๋ยวผมจะไปต่อนะครับ ผมอาจจะทำให้คุณตกใจบ้างหน่อยโอ้ยไบโอม ฟาน ฟาเวอร์ฟอเรไม่ใช่ฟาเวอร์ ผมจะเติมไปต่อโอ้ ผมแถวนี้มันมีเหี้ยอะไรให้ดูเปล่าวะ ผมได้แค่รู้โอ้ยเกือบ เกือบตกเมื่อกี้ไอ้ สัตว์ เมื่อกี้กลับตกเองนะครับ ผมจะไปต่อว้าวสิ
เดี๋ยวจะมีเบื้องหลังตอนท้าย
เดี๋ยวผมจะไปทางนี้หรือว่าอันนี้คือที่เดิมวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เดิมไม่ใช่ ว้าไม่ตายหรอก ถ้าผมตั้งใจโดดผมจะไม่กรีดอะไรผมก็จะปกติ ถ้าไม่ได้ตั้งใจ ผมเป็นคน เดินแบบชอบไม่มองพื้นนะครับเพราะผมกลัว
ถ่ายอยู่พี่ ทำแบบแกล้งชาวบ้านเขาไง เอาหน่อย
เดี๋ยวผม
เอาหน่อยเออยิ้มยิ้มยิ้ม
ไปต่อ ไปต่อ การเดิน ผู้ที่เดินทางแบบไม่รู้จบไม่รู้สิ้นไม่รู้เสร็จ ผมก็ไม่ ผมจะเดินทางไปหาเหี้ย ไบโอเห็กมันก็มีแต่เห็กไอสัตว์ มันก็มีแต่เห็กไม่มีอะไรนอกจากเห็กมีแต่เห็กอย่างเดียวไบโอเห็กมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
อันนี้คือมาม่า
ผมว่าทำไมก็ไม่รู้ครับ ตอนนี้คนดูน่าจะเบื่อน่าจะออกกันไปหมดแล้ว ผมขี้เกียจหาแล้ววะ เฮ้ยไอ้เจ้า เดี๋ยว
เยอะมาก
ผมจะเอ้ย
ของได้หนึ่งอย่างที่เกี่ยวกับความเผ็ดลงไปได้ สามารถหาของที่สามารถแก้เผ็ดได้หนึ่งอย่างด้วยแต่นี่คิดเองนะ
เดี๋ยวผมจะ ตักต้นไม้ทำเรือก็แล้วกัน เดี๋ยวตั้งนะ ค่อยเอาซีกนี้มาอัน อีกรอบอันนี้เป็นการตามหาไบโอมเห็ดนะครับ
กำลังดีก็พอแล้วถ้าเผ็ดมากกว่านี้เดี๋ยวเอก
เราไป
ถ้าเผ็ดมากอันนี้ผมไปดูช่อง
เดี๋ยวผมจะทำต่อนะครับ
แก้เผ็ด
คือไปอ่านเจอมาว่า
เดี๋ยวผมจะทำต่อทำไม้แปรรูปก่อน ไม่ใช่ผมจะเอาอันนี้มา
นี่คือน้ำจิ้มครับ
ก็เอามา ทำเรือมันทำยังไงวะ เรือมันทำยังไงครับ ขอดูเรือหน่อย
อยากจับแค่ของตัวเองแล้วอ่ะน่าจะปลอดภัยเรียบร้อยครับเรามาดูว่า
เรืออยู่ไหนวะ
จานผมแน่นอนครับเผ็ด
เอาเรือหายเรือมันทำยัง
จะติดตรงนี้ตาย
ดีนะเรือ
รู้ไหมครับผมเป็นอะไร
เรือต้องใช้ที่ขุด
เผ็ดมากโคตรเผ็ดมาก เผ็ดมาก
เรือได้เรือแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อ ทางแคสรอบนี้ ทางแคสที่ยาวนานที่สุดเฮ้ย
ครับเทเลย
จากจุด
คุณเราต้อง save ชีวิตตัวเองไว้ก่อนจริงไหมครับเพื่อนๆ เฮ้ยมีแบบไหนด้วย
เมื่อไหร่ดวงตะวันจะลาลับไป เดี๋ยวผมเอาชีวิตรอบสองคืนไป20 นาทีพอครับ เดี๋ยวคนดูจะเบื่อครับ ใครจะมาดูคลิปกูอ่ะ <laughs> กูอีก <laughs> ทำไมผมต้องพูดผมด้วยกูจะไม่พูดกูเลยโอ้ยไอ้สัก <laughs> ไม่มีคนดูผมก็พูดตามสบาย เอ้ยน้องต่อ <laughs> อยาก เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมจะมา ใบโอมเฮไอ้สัก มาดิ มาดิตายสักสมน้ำหน้ากระจอก จอกทั้งนั้นมีแต่พวกกระจอก ไปไอ้สักกูจะไป ไปกันต่อเถอะพี่น้องชาวไทย เดี๋ยวผมจะไปต่อนะครับคนไทยที่เคารพ ไปทางนี้มันจะมีไอ้ ไปผิดทางอันนี้ อ๋อเจอ อ๋อโอเชียงมาเลยแมง จิโน่มเจอโอเชียงอมเจอโอเชียง โอเชียงมาละแมง ตอนนี้มันมีด้วยว่ะ โอเชียงมาละแมง มาเจอไอ้สักโอเชียงโอเชียอะไร โอเชียงมันละแมง เออ ป่าสะบวมทำไมมันอยู่บนดินวะอ๋อมันก็อยู่บนดินสิ จะโง่เหรอ
นี่ครับผม
ไบโอมเหงมันจะชอบติดกับไม่ใช่ไบโอมสวับ ไบโอมเหงจะติดกับไบโอมปกติ หรือการทะเลเลย ส่วนใหญ่จะอยู่กลางทะเลโอ้ย
หันมาสุดขีดนะครับหนึ่งสอง
แหวง
แดง
อ๋อข้างนี้โอ้ไปผิดด้านไอ้สัส
เรียนมึงเต้นปะเนี่ยเต้นเหี้ย
ไปต่อนะครับผ่านช่องแคบ ที่มันช่องแคบเหี้ยๆนะครับ EP นี้น่าจะ EP ที่นานที่สุด คืนนี้จบเดี๋ยวผมค่อยเลือกเดี๋ยวผมค่อยอัดเสร็จ เดี๋ยวคลิปต่อไปแนะนำเลยเกม ROV อะไรวะเนี่ยทำไมสุดขอบฟ้าน้ำมันเป็นสี แล้วนางๆผมค่อยเดี๋ยว EP ต่อๆมาเดี๋ยวผมค่อยใส่ texture เฮ้ยอย่าว่าผ่านภูเขาอีกนะไอ้สัส ไม่อยากปีนแล้ว ปีนภูเขามั้ง โอ้แต่ในน้ำมันก็สวย ได้เวนี้อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบคืนนี้จบก่อน นี่น่าจะแปะปาก <laughs> แปลกแม่น้ำปากแม่น้ำ น่าจะเป็นปากแม่น้ำ ที่เข้าผ่านทะเลทรายอังกว้างอุ้ย อุ้ยไอ้สัสโอ้โหลึก
เป็นไรป่ะ
เดี๋ยวผมจะไปต่อนะครับ
สีเขียว
ก่อนจริง ที่อะไรการน้ำวะ รู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ
เฮ้ยนี่
ใครจะมาบอกวะ
เหรอ
ไปตลาด ไปตลาดครับ เดี๋ยวผมจะไปอันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางผ่านทะเลทรายอันแห้งเลย ผ่านเข้าไป โห ทำไม เหมือนเกาะสวยๆเลย สวยพี่สวย ไปกันต่อนะครับผมเบื่อทะเลแล้วเมื่อไหร่ถึงจะเจอเป้าหมายที่ผมต้องการ ไบโอมเฮก ผมต้องการ ไบโอมเฮกนะครับ ชื่อคลิปโคกอันนี้ดิ
ก็ถือว่ามันออก
ชื่อคลิปเดี๋ยวผมค่อยตั้งผมเจออะไร คลิปนี้อาจจะ20 นาทีหน่อยนะคะ เพราะมันนานผมต้องเดินไปเรื่อยๆกลางทำ ผมทำไมกูดูเอง ต่อ จะขึ้นไปต่อไอ้สัตว์ไม่ มึงไม่อยากให้กูไป ไปต่อคนไทย เราต้องสู้ได้ พี่ตูงวิ่งรอบประเทศไทยอันนี้ วิ่งรอบไมค์ครับ ไม่ใช่ วิ่งแบบไม่มีจุดสิ้นสุด ชื่อรายการนี้เดินทางหาไปอมเหตุนั่นแหละ เดี๋ยวตั้งชื่อคลิปนี้ว่าการผจญภัยที่มีแต่ทะเล ผ่านจาก แถวเทือกเขาแล้วเราก็มาเจอกับทะเล ผมก็จบต่อไปเรื่อยๆไม่อยากให้เราทำ ภูมิประเทศไมน์คราฟต์นี่ช่างสวยซะจริงๆมีอะไรมากมายเลยครับผมก็พูดไปเรื่อย ผมก็ดูคนเดียวไม่มีคนดูแล้วกูทำทำไม กูก็ทำเพื่อความสนุก เดี๋ยวหลังจากวันที่1 มกรานะครับ ไม่ใช่หลังจากที่วันที่1 กุมภาพันธ์เดี๋ยวผมจะลงวันละคลิปเพราะว่าช่วงนี้อังหยุดโควิด หยุดยาวแต่ตอนไปเรียนไม่ค่อยมีเวลาบ้างวันก็ไม่ลงนะครับ แล้วแต่กลางบ้างที่ได้มานะครับผม บ้างทะเลทราย บ้างทะเลทรายพักแวบหนึ่ง จะตั้งชื่อว่า การประจงภัยในทะเลดีกว่า การประจงภัยในทะเล ทุกอย่างมาครับมันต้องมีจุดจบหมดนั่นแหละ ว่าจุดสิ้นสุดอะไรครับ ไอ้สัส โลกมันไม่ได้ infinity ซะหน่อย นี่ขโมยขโมย ขโมยขโมยเอ้ยโจรโจรโจรดี ดีก็เหี้ยแล้ว อ้าวฝนตก ผมเบื่อตอนฝนตกมากจะทำให้เครื่องเราแบบโอ้ยแมวเอ้าทำไมชาวบ้านมันน่าแบบ ทำไมมันไม่ใช่ชาวบ้านน่าจะมันไม่มีอาชีพไว้ โอมสายหลอย ตั้งชื่อให้ผมเลยนะครับโอมสายหลอยเพราะว่าผมชอบอันนี้มากเลย ผมเคยเจอหมู่บ้านหนึ่งมีอันกล่องทุกอันเลยนะครับกล่องทุกหลังเลย โชคดีหมู่บ้านมากเลย ไม่หมดเลย ไม่มีอะไร มี เดี๋ยว ผมจะเอาทุกหลังผมจะตวกยอมให้หมดเพราะผม อยากได้ของฟรี ไม่อยากได้
เชฟโอมจะมาทำลูกชิ้นสไตล์สายเปย์
ไปดู สวยดีโอ้ยบ้านแบบนี้สวยดีจังเลยวะ แต่ผมว่าจะสร้างแบบนี้ผมสวยผมชอบบ้านแบบนี้มาก
ก็จะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับผมก็มีน้ำเชื่อม
มันแบบ ซับซ้อนดีซับซ้อน
มีมะนาว
งงเลย
มิ้นท์ครับผมหรือบ้านเราเรียกสแลกแต่ที่สำคัญกว่า
บ้านแบบนี้งงดี <laughs> ผมชอบบ้านแบบนี้
ขาดไม่ได้จากเซเว่นทั่วไปที่สำคัญมากโอเค
โอ้เตาทำไมสวยจังเลยวะ ผมไม่เอาหรอกดีเตาทำไม
ผสมวัตถุดิบมาแล้ว
เอาต้นหญ้าแห้งมาปลูก ตรงนี้ทำไม ปลูกอะไรเดี๋ยวผมลองมาดูไม่มีอะไรเลยอ่ะ ครับ เดี๋ยวผมมาดู กระบองเพชรนะครับ
แล้วก็ผสม
เดี๋ยวผม เมื่อกี้คุณตาเอาข้าวโพดมาให้ผมนะครับผมตอนนี้ผมทำอะไรอยู่ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางในทะเลทรายอันแห้งแล้ง ผ่านไปผ่านไป
ขั้นตอนสุดท้าย
โอ้จะ20 นาทีแล้วยังไม่ตอนกลางคืนสักทีเอ้ยแต่ก็เจอทะเลทราย
บอกก่อนว่าครับมันเนี่ยมันจะมีข้างในด้วย
ดี EP นี้จบได้ภาพนี้ก็แล้วกันฝนตกเดี๋ยวขอสักนิดนึงปรับให้ฝนตกได้ไหม ให้อภัยกันได้ให้อภัยกันได้ ผมขี้เกียจไม่ใช่ทำ ทำปกติ ขี้เกียจถ่ายอยากถ่ายหน้าปกแบบสวยๆการเดินทางในทะเลและทะเลทราย <laughs> ชื่อปกคลิปชื่อปกคลิปเอ๊ะ
กูก็ต้องมานั่งทำใหม่ใช่ไหม อ้าวต้องทำใหม่
แคปแชร์ บายจากภาพคลิปนี้เดี๋ยวผมขอออกกันก่อนนะครับ
ต้องเจอผมนี่
คิวเทปออกบ๊ายบายคลิปนี้นานหน่อยนะครับ